สวัสดีครับ ครูป้อจากเพจครูป้อ-คณิตพิชิตโจทย์ นะครับวันนี้ครูจะมาชวนคุย เรื่อง ต้องทำยังไงให้เรียนหนังสือรู้เรื่อง หรือเรียนให้เก่ง นะครับ จากประสบการณ์การสอนมายาวนานของครู นี่เป็นปัญหา ใหญ่ปัญหาระดับชาติเลย นะครับที่นักเรียน จำนวนมากยังเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง นะครับไม่ว่าวิชาอะไรก็ตาม นะครับสำหรับครูป้อครูก็จะเน้นเป็นพิเศษเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์และวิชาภาษาอังกฤษ มาเรามาเริ่มต้น หาต้นตอของปัญหานี้กัน นะครับ ครูขอเริ่มด้วย การแบ่งนักเรียนออกเป็น3กลุ่ม นะครับมีอะไรบ้างกลุ่มแรกเป็นนักเรียนที่อ่อน นะครับกลุ่มที่2นักเรียนที่อยู่ระดับปานกลาง แล้วก็กลุ่มสุดท้ายคือนักเรียนที่เก่ง ครูขอ เริ่มที่เคสง่ายที่สุดก่อนก็คือเคสเด็กเก่ง นะครับก็คือสอนอะไรบอกอะไรเข้าใจง่าย นะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ครูมีแค่อย่างเดียวคือ ทำยังไงให้นักเรียนเหล่านี้เก่งขึ้นเก่งมากที่สุด เท่าที่แต่ละคนนักเรียนคนนั้นๆจะรับได้ เคสที่2นักเรียนระดับปานกลาง นักเรียนกลุ่มนี้เรียนอะไรก็พอจะเรียนรู้เรื่อง แต่ไม่สุด ไม่เก่งสักที ทำได้ครึ่งครึ่งกลางๆนะครับแล้วก็เคสสุดท้ายคือเคสที่3คือกรณีที่นักเรียนเรียนอ่อน เข้าใจยากอธิบายยากอธิบายแล้วก็ยังไม่เข้าใจ นี่คือ3กรณีของการแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มๆโอเคนะครับคราวนี้ เคยมานั่งคิดกันไหมครับว่า ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไร ทำไมเด็กๆถึงถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มต่างๆแบบนี้ นะครับ ปัญหาก็คือ นักเรียนเนี่ยเรียนเนื้อหานั้นๆวิชานั้นๆยังไม่กระจ่างยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ต้องข้ามไปละ ต้องจบเรื่องนั้นละ ครูต้องขึ้นเรื่องใหม่ละ นักเรียนต้องเรียนเรื่องอื่นแล้ว แค่นั้นเลยครับ ปัญหามีอยู่แค่นั้นเลย เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะระบบ ต้องยอมรับอย่างนี้นะครับว่าระบบการเรียน ของไทยเนี่ย เป็นระบบการเรียนแบบกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นห้องนะครับเพราะฉะนั้นระบบนี้ จะไม่สามารถรอน้องๆที่ ยังไม่เข้าใจได้ อย่างเช่น เอากรณีดีเลยครูรู้ว่านักเรียนคนนั้นๆยังไม่เข้าใจนะ แต่เธอไม่เข้าใจอยู่คนเดียว ทำยังไงดีล่ะ ครูต้องขึ้นเรื่องใหม่ละครูต้องไปละ ก็ข้ามไป เห็นไหมครับปัญหาเนี่ยมันก็จะเริ่มสะสมละ หรือ หลายกรณีเลย เป็นอย่างตัวอย่างนี้ก็คือตัวนักเรียนเองยังไม่เข้าใจ ยังไม่รู้เรื่องเรื่องนั้นเลย แต่ไม่ถามดีกว่า ไม่ถามเพราะอะไรครับเกรงใจเพื่อนโอ้เดี๋ยวเพื่อนต้องมารอเรา เกรงใจครูโอ้ครูมีคนอื่นต้องสอนอีกเยอะแยะเลย หรือเคสที่แย่ที่สุดคืออายเพื่อน ไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวเขารู้ว่าเราไม่รู้เลย สุดท้ายก็ข้ามไป ปัญหาก็จะสะสมต่อเนื่องกันไป นะครับ ปัญหาเหล่านี้พอสะสมมากๆเข้า ก็จะทำให้นักเรียนกลายเป็นเด็กที่เรียนได้แค่ปานกลาง หรือเรียนอ่อน เพราะฉะนั้นวิธีแก้ทำยังไงครับ ก็ต้องให้เรียนได้อย่างเข้าใจ ก่อนที่จะข้ามไปเรื่องใหม่หัวข้อใหม่ เรื่องอื่นๆแค่นั้นเลยครับ พูดเหมือนง่ายแต่ทำจริงๆทำยาก เพราะฉะนั้นเราจะแก้ยังไงนะครับเราก็จะต้องใช้การผสมผสานวิธีการเรียนแบบญี่ปุ่นและสิงคโปร์ นะครับเอามาผสมผสานกันนำมาใช้แก้ไขปัญหาเหล่านี้ มันมีความแตกต่างกันยังไงแบบญี่ปุ่นเราจะนำวิธีการทำ ทบทวนทำซ้ำทำเรื่องเดิมๆจนเข้าใจอย่างถ่องแท้ เพราะฉะนั้นการทำซ้ำๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิด หรือเรื่องแปลกนะครับนะแต่เป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้นักเรียนเนี่ย เรียนแล้วเข้าใจ อย่างถ่องแท้ด้วย ส่วน ระบบของสิงคโปร์นะครับ เน้นการคิดวิเคราะห์นะครับเพราะการคิดวิเคราะห์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่นักเรียนเนี่ยต้องฝึก แล้วต้องทำให้ได้ ถูกไหมครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับเรื่องนี้เราเรียกว่าการเรียนโจทย์ปัญหา โจทย์ปัญหาก็มีในทุกวิชาไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่มีเฉพาะคณิตศาสตร์นะครับมีใน วิชาระดับสูงก็มีทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ ระดับต่ำลงมาหน่อยก็มีคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ สังคมมีหมด นะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยมันก็คือการฝึกให้คิดแยกแยะวิเคราะห์ให้เป็น ประมวลผลนะครับว่าข้อมูลอะไรที่ต้องเอามาใช้บ้าง เห็นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งระบบของญี่ปุ่นและสิงคโปร์เนี่ยจึงจำเป็นสำหรับประเทศไทยสำหรับนักเรียนไทยในตอนนี้มากๆไม่ใช่ตะบี้ตะบันเรียนอย่างเดียวให้มันจบเรียนให้ได้มากๆแต่ไม่รู้เรื่องเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ผู้ปกครองทุกท่าน ต้องมาจัดระบบการเรียนของบุตรหลานกันใหม่ นะครับคิดถึงวิธีการแก้ไขที่แท้จริง นะครับไม่ใช่เห็นที่ไหนดีก็จัดให้ลูกทั้งที่อาจจะไม่เหมาะกับลูกหลานเราเลยก็ได้ นะครับ อาจจะเหมาะกับเด็กบางคนบางกลุ่มบางประเภทแต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเด็กทุกคน นะครับ สุดท้ายนี้ครูป้อหวังว่าข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับผู้ปกครองทุกท่านที่ได้ดู นะครับ เรามา ช่วยกันยกระดับการศึกษาของนักเรียนไทยกันนะครับ มีอะไรให้ครูป้อช่วย ครูยินดีช่วยเต็มที่นะครับติดต่อครูได้ทางเพจ Facebook ครูป้อ-คณิตพิชิตโจทย์ นะครับ ครู ขอเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับที่ จะช่วย พัฒนาการศึกษาของเด็กไทยให้ดีขึ้น นะครับ ขอให้ดีขึ้นสักนิดนึงจากความพยายามของครูครูก็ภูมิใจมากๆแล้ว นะครับขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการฟังข้อมูลการพูดคุย เรื่องการเรียนของนักเรียนไทยในคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ